มันจะมีคำถามแบบบ่อยมากๆว่าแบบนักเรียนแพทย์แบบทนได้ไงกลิ่นฟอร์มาลีน
เขาจะมีเป็นเครื่องตั้งอยู่ใต้แต่ละ station ของอาจารย์ใหญ่อะแล้วก็จะดูดกลิ่นฟอร์มาลีนเข้าไปเลย
อ่าฮะ
ซึ่งปกติมันไม่ได้ดูดฟอร์มาลีนอย่างเดียว มันดูดมีดผ่ากอด้วยเพราะว่าแบบบางคนทำมีดร่วงลงไปอย่างเงี้ย
อือหือ อ๋อ เออ
<laughs> เอาขึ้นมาไม่ได้แล้ว ตรงในห้อง gross อะจะมีเป็นบอร์ดที่อาจารย์ใหญ่มาเขียน
น่ารักมาก
message ไว้แปะให้นักศึกษาแพทย์ไปอ่าน
อืม
และมีอันนึงที่สะดุดตาฉันมากก็คือ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนพี่จะมาหา
ว้าย
ก็ทำให้เราเห็นว่าคนที่มาบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่อะเขามองความตายเป็นเรื่องที่แบบธรรมดามากเลยอะ
เออ
พอผ่าไปได้ประมาณสัก3 อาทิตย์ เพื่อนก็เริ่มมาพูดว่าแบบเฮ้ยโดนผีอำกันปะกลับห้องไปนอนที่หอใช่ไหมก็ได้ยินเสียงแบบคนเคาะผนังอะตุ่มเราก็แบบเอาละ
คนในอยากบอกคนนอกอยากรู้ สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับอีฟและนี่คือ SupsipSI เคยสงสัยไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกลัวมีด กลัวเข็มฉีดยา กลัวเลือด เราจะเรียนหมอได้ไหม วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันกับ guest สุดพิเศษ เฟมมี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้เฟมมี่ช่วยแนะนำตัวก่อนสักนิดนึง
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะเฟมมี่นะคะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์ปี 3ค่ะ
ก็คืออย่างนี้เราก็อยู่ปี 3กันแล้วเนาะแน่นอนว่าแบบผ่านการผ่ากลอสอันหนักหน่วงมาแล้ว อยากรู้ว่าแบบตอนที่เฟมมี่อะผ่ากลอสครั้งแรกอะ
อือหือ
รู้สึกว่าแบบกลัวไหม
คือวันแรกที่เข้าไปในห้องอะกลัว
อืม
เพราะว่ามันเป็นแบบครั้งแรกเนาะแล้วเราอะจริงๆคือออกตัวก่อนว่าเราเป็นคนที่กลัวมากแบบกลัวความมืดกลัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นพอนึกถึงภาพห้อง gross เราก็คิดว่าแบบมันต้องมืดแน่ๆมันต้องน่ากลัวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพอเข้าไปจริงๆอะคนละเรื่องเลยคือห้องสว่างมากสีแบบสดใสอากาศถ่ายเทแล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นฟอร์มาลีนแรงอย่างที่เขาบอกกันใช่ไหม
เออเรื่องกลิ่นฟอร์มาลีนมันจะมีคำถามแบบบ่อยมากๆว่าแบบ
เออ
นักเรียนแพทย์แบบทนได้ไงกลิ่นฟอร์มาลีนว่าแบบมันเหม็นไหม
อืม คือเราว่าตอนเนี้ยที่ศิริราชอะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าเขาจะมีเป็นเครื่องที่แบบตั้งอยู่ใต้แบบแต่ละ
อ่ะ
station ของอาจารย์ใหญ่อะแล้วก็จะดูดกลิ่นฟอร์มาลีนเข้าไปเลย
อ่าฮะ อ๋อก็คือแบบคณะจัดเครื่องที่แบบช่วยดูดกลิ่นฟอร์มาลีน
เออ ใช่คือแบบได้ตามมาตรฐานที่แบบกลิ่นไม่ได้เป็นอันตรายต่อนักศึกษาแล้วซึ่งปกติมันไม่ได้ดูดฟอร์มาลีนอย่างเดียวมันดูดมีด
อ๋อ อือหืออือหือ
<laughs> มีดผ่ากอด้วยเพราะว่าแบบบางคนทำมีดร่วงลงไปอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
<laughs> เอาขึ้นมาไม่ได้แล้ว
ก็คือแบบเป็นการแบบครั้งแรกเลยที่แบบศึกษาแพทย์แบบจะได้จับมีดผ่าตัดจริงๆแบบ feel หมอจริงๆแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่แบบกลัวมีดอ่ะมันจะเป็นปัญหาไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ คือเราอะไม่ได้กลัวมีดนะแต่ว่าวันแรกที่เข้าไปอะก็แอบมีแบบมือสั่นๆเหมือนกันเพราะว่ามันจะต้องเอาใบมีดอะค่ะเสียบเข้าไปกับต
อืมอืมอืม เอัอ
วด้ามเพราะงั้นมันต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงแล้วแรกก็อาจจะแบบต้องระวังกันหน่อยแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งอะมันเริ่มชินแหละ
อืม อืม แล้วมันแบบใช่
อืม
feel เหมือนมีดทำอาหารไหมหรือว่าแบบ
คนละแบบกันเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นมีดที่ไซส์จะเล็กลงมาแล้วก็เหมาะสำหรับการ dissect
อ่าฮะ อืมอืมอืม ก็คืออย่างแรกไปจับมีดแล้วแบบการแบ่งหน้าที่ ในการผ่ากลอสแบบช่วยเล่าคร่าวๆว่าแบบว่าการผ่ากลอสจะมีขั้นตอนยังไง
ได้ คือของที่ศิริราชอะค่ะจะเรียนโต๊ะหนึ่งหกคน
อ่า
ซึ่งปกติแล้วอะไม่ใช่ทุกคนจะได้ผ่าหมดเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอะจะผ่าไม่เสร็จ
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
มันต้องมีคนหนึ่งที่แบบเป็นเหมือนแบบตัวสำคัญที่สุดอะคือต้องยืนหัวโต๊ะแล้วก็บอกว่าวันนี้เราต้องผ่าอะไรบ้างซึ่งสิ่งเนี้ยอาจารย์จะสอนมาแล้วในเลคเชอร์ตอนเช้าก่อนมาผ่าตอนบ่าย
อ่า ก็คืออารมณ์แบบต้องมีนำเพื่อนหนึ่งคน
ใช่ใช่แล้วเราก็ต้องแบบอธิบายว่าโอเคอันนี้คืออย่างนี้อันนี้คืออย่างนี้แล้วแบบคอยทวนไปเรื่อยๆแล้วทุกคนที่เหลือก็จะแบบอ่ะผ่าตามผ่าตามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม แล้วแบบนี้ได้แบบสลับหน้าที่กันไหมเออ
สลับสลับเพราะว่า
อ่าฮะ
ทุกคนอะเอาจริงๆขึ้นไปก็อยากผ่าเนาะแต่ว่ามันต้องมีคนที่แบบต้องเป็นคนนำจริงๆไม่งั้นคือคนอื่นๆแบบไม่รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นสุดท้ายก็วนกัน
อ๋อจริงจริง อ่า อืมอืมอืม
feel แบบว่าอาทิตย์นี้อาจจะเป็นคนนี้นำอาทิตย์ต่อไปอีกคนนึงนำหรือบางทีก็สลับกันในอาทิตย์เลยวันนี้คนนี้วันนี้อีกคนนึง
อ่าฮะแล้วแบบนี้แบบหน้าที่ที่แบบเฟยไม่รู้สึกว่าแบบตัวเองถนัดมากสุดมีไหมหน้าที่ที่แบบเฮ้ยชอบจังเลยอ่ะ
เลาะ skin คือแบบเปิดมาถึงปุ๊บแล้วก็กรีดปื๊ดอย่างเงี้ยตอนแรกๆคือยังไม่ชินเพราะว่าวันแรกที่ผ่าก็กะไม่ถูกแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งมันเริ่มชินแล้วก็จะแบบปื๊บแล้วก็มาอืมใช่
อ่าฮะล้อสกิน เออเออ อ่า อ่า อืม ก็คือก่อนที่เราจะแบบผ่าร่างอาจารย์ใหญ่อะต้องเปิด skin ก่อนเป็นอันดับแรก
ใช่ค่ะ เวลาผ่า gross อะค่ะขั้นตอนแรกที่เราจะเรียนกันเลยอะส่วนแรกเราจะเรียนเป็น
อืม
musculoskeletal หรือว่าส่วนกล้ามเนื้อแล้วก็แบบผิวหนัง
อ่า อ่า
ก็คือจะเรียนภายนอกก่อนก่อนที่จะไปเรียนแต่ละระบบเพราะว่าก่อนที่จะไปเจอหัวใจเจอปอดก็ต้องมีผิวหนังก่อนถูกไหมคะ
เออ เออมันต้องผ่าหลายชั้นเออ
ใช่เราก็อาจจะต้องเริ่มจากการเปิด skin แล้วก็ดูว่าเอ๊ะกล้ามเนื้อแต่ละกล้ามเนื้อเป็นมีอะไรบ้าง
แล้วแบบนี้แบบว่าหัวข้อไหนที่แบบรู้สึกว่า อ่ะหัวข้อนี้แหละเราแบบชอบสุด
เป็นหัวใจเพราะว่าคือตอนเด็กๆอ่ะเราเรียนหัวใจที่โรงเรียนมาใช่ปะแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราชอบอันเนี้ยที่สุดแต่พอได้มาเห็นของจริงรู้สึกว่าเฮ้ยมันอันแค่เนี้ยแต่ว่าแบบมันดูแลร่างกายเราทั้งหมดเลยอะเลยรู้สึกว่าเฮ้ยหัวใจเราเก่งจัง
อื ม อืมอืมอืม ว้า
<laughs> เออ
เออเออเออแล้วแบบนี้แบบการสอบแลบกริ้งนี้แลบกริ้งคือแบบเป็นคำที่แบบทุกคนแบบได้ยินบ่อยมากลองแบบเล่าประสบการณ์แลบกริ้งครั้งแรกก็แบบกลัวไหมตื่นเต้น้ไหม
อืม ได คือแลบลิ้นครั้งแรกอะทุกคนตื่นเต้นหมดเพราะว่ามัน
อ่า
เป็นการสอบครั้งแรกในคณะแพทย์ที่มันเป็นวิธีการใหม่ แล้วเราอะต้องจำตอนแรกก็จะเป็น musculoskeletal ทั้งหมดอะค่ะก็คือกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อ
อืม
เยอะมากเพราะงั้นเราค่อนข้าง panic นิดนึงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะจำได้ไหม
อืมอืม
แล้วเราต้องทำยังไงแล้วพอเข้าไปถึงอะแต่ละ station ที่ตั้งไว้อะค่ะก็จะมีร่างอาจารย์ใหญ่ทีละร่าง
อืม
และอาจารย์ก็จะผูกข้อสอบไว้อย่างเช่นผูกเส้นเลือดผูกเส้นประสาท
อ่าฮะ อ่าก็คือแบบมีเชือกผูกไว้กับร่างอาจารย์ใหญ่แล้วก็แบบเป็นคำถามอะไรอย่างนี้เออ
ใช่ใช่ ถูกก็คือผูกแล้วก็ถามว่าอันนี้อะไรหรือบางทีอาจจะถามว่าเส้นเลือดนี้ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ ก็คือต้องแม่นแบบเห็นปุ๊บ รู้ปั๊บ
คือมันไม่เชิงว่าเห็นปุ๊บต้องรู้ปั๊บเพราะว่ามันมีเวลาให้คิดได้แบบสักประมาณนาทีหนึ่ง
มีไหม อ่าอืม อ่าก็คือมีเวลา1 นาทีในการที่แบบดูแล้วก็เขียนตอบอือฮึ
ใช่ ค่อยๆนึก อืม
แล้วแบบประสบการณ์ครั้งแรกเลยที่แบบไปนั่งในห้องนั้นตอนที่แบบกรี๊งมาแล้วคือแบบพอจำได้ไหมว่าเป็นไง
จำได้คือครั้งแรกอะวนฐานผิดก็คือเหมือนแบบว่ามันจะมีที่นั่งใช่ปะก็คือสามข้อแล้วก็จะพักข้อหนึ่งก็คือให้เวลานั่งเฉยๆ1
อืม
นาทีเคลียร์ว่าสามข้อที่ผ่านมาตอบถูกไหม
อ่า
แล้วเราอะวนฐานผิดคือแบบมันจะเดินเป็นวงกลมแต่เหมือนเราอะสวนไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะเรา panic
อ๋อก็คือต้องเดิน่ตามทางที่แบบเขากำหนดไว้ไปเรื่อย
ใช เออ ถูกแบบขอโทษเพื่อน
ๆขอเพื่อนคนข้างหลัง
<laughs> คนข้างหลังไว้นะที่นี้
เออก็ใช่ก็คือต้องรีบเพราะว่าถ้าเกิดว่าแบบเรามาไม่ทันอย่างเงี้ยคนข้างหลังก็แบบจี้เรามาแล้ว
<laughs> ใช่ ถูก
เออเออเออ แล้วแบบตอนอยู่ในห้องสอบอะมีเทคนิคอะไรที่ทำให้แบบเราเริ่มแบบพัฒนาขึ้นมา
คือเราคิดว่าห้องสอบอ่ะมันคือผลจากการเตรียมตัวของเราก่อนสอบ
อือหือ
เพราะงั้นแบบก่อนสอบอ่ะคือเราจะแบบเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วเราก็จะเอาดินสอเขียนแบบทุกอย่างที่เรารู้ในหัวออกมาแล้วถ้านึกอะไรไม่ออกก็คือกลับไปทวนใหม่
อืมอืมอืม อ่า อ่า อืมก็คือต้องเขียนให้ถูกด้วยอืม
ซึ่ง ใช่ใช่ข้อที่แบบสำคัญที่สุดเลยคือต้องเขียนให้ถูกเพราะว่าชื่อ structure พวกแบบ
อืม
muscle หรือว่าเส้นเลือดอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขียนผิดบางทีก็ไม่ได้คะแนน
อ่าแล้วแบบนี้ก็คือภาษาอังกฤษสำคัญไหม
คือเราว่าสำคัญเพราะว่าจริงๆอะถ้าสมมติว่าเราเข้าใจรากศัพท์อะมันจะ get อะไรหลายๆอย่าง
อ่า อืมอืมอืม อืม
แต่คือมันเป็นละตินซะส่วนใหญ่เนาะชื่ออะ
อืมหืม
ก็เลยแบบอาจจะอังกฤษอาจจะสำคัญในแง่ว่าเวลาไปเรียนพวก physio หรืออะไรอย่างเงี้ยข้อสอบก็เป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้าชื่อพวกแบบ
อืมหืมอืม
muscle หรือว่าเส้นเลือดอะค่ะอันเนี้ยจะเป็นภาษาละติน
อืมก็คือคนรู้รากศัพท์รู้ที่มาก็แบบจำง่ายขึ้นเนาะอืมโอเคแล้วก็ผ่านการแบบสอบแลบกริ้งอะไรอย่างนี้มาแล้วเฟมี่รู้สึกกลัวน้อยลงไหมจากแบบเหมือนเราก็มีจินตนาการตอนแรกเนาะว่าแบบเฮ้ยผ่ากลอสมันจะเป็นยังไง
ใช่ อืม ใช่ คือเราอะรู้สึกว่าตอนแรกวันแรกที่ไปอะเรากลัวมาก เพราะว่าก็เหมือนทุกคนอะที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหม่แล้วเราจินตนาการว่ามันจะน่ากลัวแน่ๆเลย
อืม
แต่พออยู่ไปสักพักหนึ่งอะพอเราเริ่มเคยชินอะไรเงี้ยเราได้อย่างหนึ่งที่เราคิดว่าแบบไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็คือเรารู้สึกว่าความตายไม่ได้น่ากลัว
เอออ่า
รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆแล้วแบบมันดูสงบดูนิ่งดูธรรมดากว่าที่เราเคยจินตนาการมาเยอะเลยอืม
เพราะว่าตอนแรกเราก็แบบมีความเชื่อมาว่าแบบ
ใช่
เรื่องผีเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรอย่างงี้มันน่ากลัวนะเออเออเออ
ถูก ใช่ใช่แต่ว่าพอเราไปผ่าอาจารย์ใหญ่อะเราเห็นว่าแบบคืออาจารย์ใหญ่อะเป็นคนที่แบบ เขาสละร่างให้เรามาศึกษาแล้วก็เราแบบจะได้เอาไปใช้ต่อในเส้นทางทางการแพทย์ของเราอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการเสียสละที่อย่างยิ่งใหญ่มากแล้วเราก็แบบประทับใจตรงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีความตายก็เป็นเรื่องที่มันทำให้เราแบบได้เห็นอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็มันไม่ได้น่ากลัวแล้วบางทีก็เป็นเรื่องที่น่าประทับใจด้วย
อืม อ่า อืมอืม เฟมี่แบบมีอะไรที่รู้สึกว่าตอนแรกที่เรียนกับตอนหลังจากเรียนอะเป็นความเข้าใจที่แบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้หรอตอนแรกเราแบบเข้าใจผิดมาโดยตลอด
เออคือเราอะเราเป็นคนชอบนวดมาก
อ่ะ
แล้วทีเนี้ยพอแบบว่าเราได้เรียน แล้วเราก็มาแบบ get ว่าบางทีสิ่งที่เราเข้าใจว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นพังผืดมันเคยเป็นแบบ
อืม
เป็นก้อนเป็นไตอะจริงๆแล้วมันคือกล้ามเนื้อที่มันเกร็งเว้ยแล้วเราก็รู้ว่าอ๋อแต่ละจุดแต่ละแบบส่วนอะคือมันแบบมันเป็นยังไงบ้างหลังๆเวลาไปนวดคือแบบเหมือนเราเห็นเป็นมัดกล้ามเนื้อแล้วอะว่าแบบพี่เขา
อ่าฮะ อ่า เอาก็คือจินตนาการ 3D ในภาพ
ใช่พี่เขาจับตรงไหนพี่เขาแบบงัดตรงไหนแล้วก็อ๋ออันนี้คือแบบ trapezius อ๋ออันนี้คือ latissimus dorsi แล้วก็คิดอย่างนี้ในหัวแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มไม่ปกติแล้ว
เออโอเค เออเออ อันนี้ธรรมดาของนักศึกษาแพทย์หรือเปล่าคะเนี่ยจริงแล้วก็แบบรู้สึกยังไงว่าแบบเฮ้ยตอนนี้เราแบบเหมือนก้าว
<laughs> ใช่ เออ
step แบบไปเป็นหมออีกขั้นหนึ่งแล้วนะ
คือเรารู้สึกว่ามัน proud นิดนึงเพราะว่าเมื่อก่อนอะตอนเด็กๆเลยอะ ตอนช่วงเราม.6
อ่า
ใช่ปะมันมีแอปชื่อแบบ Atlas ที่มันเป็นแอป Anatomy แล้วมันฟรีมั้งหรือว่าลดราคา
อ่า อ๋อ
something
ก็คือสำหรับไว้ดู
ใช่ใช่แล้วเราก็ไปกดซื้อมาก่อนแต่ว่าตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่องหรอกนะเพราะว่าแบบอยากเป็นหมอไงอยากเอามาดูก่อน
ร่างกายได้เลย อ่าอ่า
แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเยอะมากอะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะแต่ว่า
อ่า
พอขึ้นมาเรียนปีสองจริงๆอะพอจบกอร์สอะเฮ้ยคือจำได้แบบจริงๆก็คือเกือบหมดของในนั้นซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเออเราเรียนมาหมดแล้วจริงๆแบบทั้งร่างกายเลย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็คือการเป็นจำได้ไปเฉยๆ
ใช
จำได้ไปเฉยเลยอ่ะเออ
่ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเข้าใกล้ความเป็นหมอขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้ว
โอ้ย เออเออนะเหมือนการแบบผ่าร่างอาจารย์ใหญ่อะมันคือแบบเออครั้งแรกที่เราแบบ expose กับอะไรที่แบบดูแบบค่ลินิกหลังจากที่แบบผ่าน
<laughs> ใช
pre-clinic ปีหนึ่งที่แบบ
ถูก
basic science อย่างเดียว
อืมคือเราว่า Basic Science อะแทบไม่ได้ใช้ใน Gross เพราะว่า Gross Anatomy คือการเรียนเหมือน
อ่า
feel เรียนแผนที่อะว่าแบบร่างกายอะไรอยู่ตรงไหนบ้างแล้ววิธีการที่เราจะเดินทางหรือวิธีการที่แต่ละที่มันเชื่อมกันอะเราเรียนในอีกวิชาที่เรียกว่า Physiology หรือว่าสรีรวิทยา
อ๋ออ่าฮะ
ซึ่ง Basic Science จะได้เอาไปใช้ตรงนั้น Gross เป็นแบบเหมือนจำรากศัพท์ละติน
ไหม อ่า
แล้วพอจำได้เราจะเข้าใจว่าแบบ อ่ะอย่างอันเนี้ยถ้าสมมติไอ เขาเรียกไงอะกล้ามเนื้อเนี้ยมันใหญ่อะมันก็อาจจะมีชื่ออย่างเช่นแบบ latissimus อย่างเงี้ยที่แปลว่าแบบ
อ่า
กวางสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เออแล้วถ้าแบบเป็นคนจำไม่เก่งอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาไหมว่าแบบเฮ้ยผมจำไม่เก่งเลยหนูจำไม่เก่งเลย
อ่าฮะ คือเราคิดว่า จริงๆแล้วอะการจำอะของนักศึกษาแพทย์อะมันมีหลายหลายรูปแบบมากบางคนอะเป็น visual learner ก็คือแบบเห็นภาพแล้วจำได้ในขณะที่บางคนอะต้องจำเป็นตัวอักษรถึงจะจำได้เออซึ่งเรารู้สึกว่าการที่เข้าไปผ่ากรอสจริงๆแล้วได้ลงมือทำอะไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบเรียนแบบไหนอะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้เห็นภาพได้ง่ายขึ้นแล้วก็เราจะพอประติดประต่อเรื่องได้เองอะ
อืมอืม อ่า อ่าฮะ เออแล้วแบบนี้แบบเฟมี่รู้ตัวได้ไงว่าเราเป็นคนที่เรียนรู้ทางด้านไหน
อืม ตอนแรกอะขยายความก่อนว่าอาจารย์แพทย์อะพอเราเข้ามาเขาก็จะเตือนว่าบางคนอะเป็น
อือหือ
visual learner นะต้องเห็นก่อน
อ๋อก็คือครูเขาแบบจี้มาก่อนเลย่อ๋อ
ใช แล้วเขาก็บอกว่าบางคนอะชอบอ่านอักษรนะแล้วเขาก็แนะนำด้วยว่าคนที่ชอบเรียนแบบไหนอะให้อ่านยังไง
อ่าฮะ
เออแต่คือเราอะรู้สึกว่าการมีตัวอักษรเยอะๆสุดท้ายเราจำอะไรไม่ได้แต่ถ้าเป็นรูปอะคือเราแบบเห็นภาพหมด
อื ม อืมอืม
เราก็เลยคิดว่าจำเป็นรูปดีกว่า
อืมก็คือต้องหาให้
ก็เลยรู้ว่าเป็น visual
ต้องหาให้เจอหาให้เจอก่อนว่ายังไงแล้วทีนี้มาแบบหลังจากที่ผ่านการผ่ากลอสมาปีสองอันยาวนานพอมีเรื่อง
<laughs> ใช่ใช่ใช่ อือหือ
ลี้ลับของการผ่าอาจารย์ใหญ่อะไรที่แบบแอบกระซิบได้ไหม
อืม เอาเรื่องที่เจอกับตัวเองก่อนละกัน
อ่าได้เรื่องที่เจอกับตัวเอง
คือมันไม่เชิงเกี่ยวกับอาจารย์ใหญ่โดยตรงแต่ว่า
อ่า
มันเป็นเรื่องตอนช่วงผ่าอาจารย์ใหญ่ละกันคือช่วงผ่ากรอสช่วงแรกอะทุกคนอะปรับตัวไม่ทันเว้ยเพราะว่ามันเป็นการที่เราต้องเหมือนใช้เวลา
อ๋อฮะ
70%ของวันไปกับการเรียน เพราะงั้นเวลาพักผ่อนมันจะลดลงจากที่เราเคยมี
อ๋อ อืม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 
แล้วทีเนี้ย พอผ่าไปได้ประมาณสัก3 อาทิตย์เพื่อนก็เริ่มมาพูดว่าแบบเฮ้ยโดนผีอำกันปะ
ฮะก็
แล้วเรา
คือคุยกันในวงเลยเหรอเออ
ใช่เพื่อนคุยกันในกลุ่มเพื่อนบอกเฮ้ยเนี่ยเมื่อวานโดนผีอำอีกคนก็แบบเฮ้ยเหมือนโดนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนในกลุ่มก็แบบโดนผีอำกันหมดแล้ว
ฮะ
แล้วมีเฟมมี่คนเดียวที่แบบไม่โดนเฟมมี่ก็เลยพูดกลางวงวันนั้นแบบหรอแต่เฟมมี่ไม่เคยโดนเลย
โอ้ my god อ๋อ <laughs> คือแบบเออเออ
<laughs> เดาดิเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นก็โดนเลย
ฮะ
ก็แบบ กลับห้องไปนอนที่หอใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็แบบตอนกึ่งหลับกึ่งตื่นกลางคืนอ่ะก็ได้ยินเสียงแบบคนเคาะแบบผนังอ่ะตุบ
อันนี้คือแบบอยู่หอที่
หอที่ศิลาเลย
หอที่ศิลาอ่าฮะ
หอหญิงที่ศิลาเสร็จแล้วก็มีเสียงคนเคาะประตูตุบเราก็แบบเอาละ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้
เพื่อนเพื่อนหรือเปล่า
มันก็แบบเริ่มขยับตัวไม่ได้ไงแล้วสักพักคือเตียงมันเป็นเตียงสองชั้นใช่ปะข้างบนก็มีเสียงตุบ
เออ
อ่ะเราก็มันไม่ใช่แค่กำแพงละสักพักก็มีเสียงผู้หญิงอ่ะมาซุบซิบซุบซิบข้างๆแล้วก็พูดว่าตอนนี้โดนอะไรตอนนี้โดนอะไรตอนนี้โดนอะไร
อืม ฮะ ไอตอนนั้นคืออยู่ห้องคนเดียวใช่ไหม
ฉันไม่นอนอยู่ในห้องกับ
อ๋อ อ๋อมีรูเมทอยู่
roommate หลับสบายมีฉันได้ยินเสียงนี้อยู่คนเดียวแล้วฉันก็ต้องแบบฝืนตัวเองพูดออกมาว่าโดนผีอำแล้วมันถึงแบบออกจากภวังค์ตรงนั้นได้แล้วฉันก็แบบเอาละ
อ่าฮะ เออ
<laughs> เอาไงอะทีนี้เสร็จแล้วพอตื่นมาก็แบบมาคิดดูว่าเฮ้ยเมื่อคืนเราโดนอะไรสรุปก็คือไป
เออ
research มาแล้วจริงๆผีอำมันเป็นอาการที่ มันคือ sleep paralysis อะค่ะคือเป็นอาการทางวิทยาศาสตร์ที่อธิบายได้จากการที่เราพักผ่อนน้อย
อ่าฮะ เออเออหรือว่าแบบเราเครียดไปเอง
ใช่เพราะงั้นจริงๆเราไม่ได้อาจจะกึ่งฝันด้วยซ้ำตอนนั้นอะคือมันก็ไม่เชิงเรื่องลี้ลับหรอกอืม
เออ ก็เออแล้วแต่ความเชื่อด้วยว่าแบบมาจริงหรือว่าแบบบางทีเราก็เหนื่อยคิดไปเองแล้วก็แบบได้ฟังจากเพื่อนด้วยไงใช่ไหม
ใช่ <laughs> อืม ใช่แต่อันนี้ก็คือแบบเป็นเรื่องที่แบบเราพบเจอมากับตัวเอง
เออเออเออ
เสร็จแล้วก็ไปลองดูว่าสรุปไอ้คนที่เคาะคือใครเพื่อนห้องข้างๆละเมอแล้วเข่าฟาดกำแพง <laughs> ใช่
แรงมาก สรุปก็คือเพื่อนห้องข้างๆจริง
ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนั้นอะที่แบบเจอเรื่องแบบนั้นไปอันนั้นถือว่าแบบกลัวแบบกลับมากลัวอีกรอบนึงไหม
คือเนี่ยรู้สึกว่าไม่กลัวเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบการที่เราอยู่ในโรงพยาบาลมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราต้องแบบเจอกับความตายทุกๆวัน
อ่า อืม
แล้วเรารู้สึกว่าพอเราเริ่มเห็นไซโคที่มันแบบ เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาไปเรื่อยๆเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยบางที การมาเรียนหมอมันก็มีข้อดีอีกอย่างนะคือเราทำความรู้จักกับความตายได้ไวกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน
อ๋อจริง
แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากเลยอ่ะ ก็เลยไม่ได้กลัวขนาดนั้นแล้ว
เออ อ๋อก็คือ
ใช่
เปลี่ยน mindset ของเราเองจากที่แบบเคยเป็นคนกลัวแล้วแบบเหมือนมันชินไหมมันก็ชินไป
ใช่ อืม มันชินมันชิน อืมแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องลี้ลับมีอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่คือเนี่ยไม่ได้เจอกับตัวเองนะคือเพื่อนเจอ
เออ อ่าเล่าเล่าเลย อ่าฮะ อ่าฮะ
ก็คือเพื่อนเราอ่ะเรียนกรอสเหมือนกัน
อืมอืม
แล้วตอนนั้นน่าจะสอบบล็อกแบบสมอง neuro ใช่ไหมทีเนี้ยมันอ่านหนักมากเพราะว่าสมองเป็นแบบบล็อกที่ทุกคนเล่าลือกันมากทีเนี้ยเพื่อนเราก็อ่านถึงตี
อ่าฮะ
4
อืม
ซึ่งต้องตื่นไปสอบตอน9 โมงเช้าวันต่อมา แล้วเพื่อนก็แบบหลับแล้วเกือบไม่ตื่นแบบนาฬิกาดังก็ไม่ตื่น
อืมอืม
แล้วก็มันก็แบบฝันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งอะแบบอายุเยอะๆแล้วอะเดินมาแล้วก็มาบอกว่าแบบเออน้องเอสมมติชื่อเอนะ
มาอีกแล้วอืม อืม อ่า
น้องเอไปสอบได้แล้วลูก เอมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบ เฮ้ยใครอะหน้าคุ้นจังแต่ว่าเห็นว่าเฮ้ยใกล้สอบ้แล้วก็เลยไปสอบทันวันต่อมาสอบเสร็จก็ไปผ่ากอเหมือนเดิม
โอ อ่าฮะ
ก็เห็นว่าแบบรูปตรงหัวเตียงอะคืออาจารย์ใหญ่ก็คือผู้หญิงคนที่มาเตือนเมื่อเช้าใช่
โอ้ยตาย โอ้ โอ้โอ้โอ้ my god เลยอันนี้ก็คือแบบนี้เพื่อนกลัวไหมอ่ะแบบ
ไม่กลัวมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นหัวใจมากกว่า
ไม่กลัว เหมือนเขามาช่วยเรา
ใช่มันรู้สึกว่าแบบเว้ยเขาน่ารักจังเขาเมตตาเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ เออ ก็คือเหมือนเขามาช่วยอีกทางไปสอบได้แล้วค่ะเดี๋ยวตกเนาะแล้วแบบนี้เคยได้ยินมาว่าแบบก่อนที่อาจารย์ใหญ่จะเสียมันจะมีการที่แบบอาจารย์ใหญ่ฝากข้อความให้นักศึกษาแพทย์ที่จะแบบมาใช้ร่างของตัวเองอันนี้ของเฟมี่เคยแบบได้ไปอ่านของอาจารย์ใหญ่ร่างตัวเองไหม
ใช่ อืม อ่า คือของอาจารย์ใหญ่ฉันอะอาจารย์ใหญ่เสียชีวิตด้วยโรคชราเพราะฉะนั้นอาจารย์อาจจะไม่ได้มาเขียนเพราะว่าอาจารย์แบบอายุเยอะแล้วแต่ว่าตรงในห้องกรอสอะจะมีเป็นบอร์ดอันใหญ่ๆเลยแล้วก็จะมีเป็นรูปใบโพธิ์
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ใช่ซึ่งในใบโพธิ์แต่ละอันอะก็คือจะเป็นคือเขาจะเขียนว่าเป็นบอร์ดจากต้นบุญถึงลูกศิษย์ก็คือเป็นใบโพธิ์ที่อาจารย์ใหญ่มาเขียน message ไว้เหมือน
อ่าใช่ใช่ อ๋อน่ารักมากน่ารักมาก อื ม
feel เขียนโน้ตอะแปะแปะให้นักศึกษาแพทย์ไปอ่าน
อืมอืมอืม
และมีอันหนึ่งที่สะดุดตาฉันมากก็คือถ้าไม่ตั้งใจเรียนพี่จะมาหา
อืม ว้าย
<laughs> ฉันแบบ
ทุกคน
ไม่แต่คือ
ตั้งใจเลยทันที
ใช่มันคือทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะอาจารย์คนที่มันบริจาคร่างเป็นอาจารย์ใหญ่อะเขามองความตายเป็นเรื่องที่แบบธรรมดามากเลยอะมันทำให้เราแบบไม่กลัวเรื่องนี้
เออ อย่างมันจะมีแบบความเชื่อที่ว่าแบบไอ้นี่ด้วยเนาะของไทยอะที่แบบถ้าเกิดว่าเราบริจาคตาชาติหน้าเกิดมาจะไม่มีตา
อืม
อะไรแบบเนี้ยนี่ก็รู้สึกว่าแบบเออสำหรับแล้วถ้าสำหรับเฟมี่อะเฟมี่คิดยังไงกับแบบความเชื่อนี้
อ๋อ เรารู้สึกว่าเรา ทุกคนอ่ะมีสิทธิ์ที่จะเชื่อแล้วก็มองในแบบลักษณะที่ตัวเองเชื่อถูกปะแต่ว่าสำหรับเราอ่ะในทางการแพทย์แล้วอ่ะการที่เราบริจาคตาเนี่ยโดยเฉพาะกระจกตาหรือว่าอาจจะเป็นบริจาคร่างอย่างอาจารย์ใหญ่อะมันช่วยต่อชีวิตให้คนได้จำนวนมากเลยเพราะว่าตอนนี้คิวบริจาคกระจกตาอย่างของ Siriraj เองอะยาวมากเพราะว่ามีคนหลายๆคนที่กระจกตาเขาอักเสบหรือว่าแบบมันมีปัญหาอะไรสักอย่างค่ะแล้วรอปลูกถ่าย
อ่า อื ม อ่าอ่า อืม
ซึ่งถ้าเราบริจาคตรงนี้ให้อะมันทำให้คนคนหนึงเขาได้
อืม
feel เหมือนว่าได้มองโลกต่อจากเราอะ แล้วก็หลายๆอย่างอย่างเช่นการบริจาคอวัยวะอย่างเงี้ยร่างหนึ่งร่างที่แบบบริจาคไปอะค่ะต่อชีวิตได้ต้อง6-7 ชีวิต
เออ อืมอืม
แล้วก็อย่างอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ยเวลาบริจาคร่างมานักศึกษาแพทย์ได้เรียนอะก็เข้าใจ
จริงจริง อืม
structure anatomy แล้วไปช่วยคนได้อีกแบบเป็นพันเป็นหมื่นคนอะ
เออ
ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่ายกย่องมากกว่าที่จะไปกลัวว่าเฮ้ยเราบริจาคเราจะไม่มีตาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ จริงคือประโยชน์มาเยอะจริง
ใช่
แล้วแบบประทับใจอะไรในตัวแบบอาจารย์หรือว่าเพื่อนๆที่แบบช่วยกันแบบร่วมกันทำงานเพราะแบบมันไม่ใช่งานเดี่ยวเนาะมันไม่มีทางเป็นงานเดี่ยวได้อยู่แล้ว
อืม
อืม
คือเราอะรู้สึกว่าอย่างแรกเลยเราประทับใจอาจารย์ก่อนเพราะว่าพอพูดถึงอาจารย์ศิริราชอะเรารู้สึกว่าอาจารย์ต้องแบบเก่งมากแบบภูมิฐานมากแล้วเราเข้าไปต้องตัวลีบๆแน่เลยแต่ว่าไม่จริงค่ะ
อืม กิตติศัพท์ความโหดนี่ไม่จริง
คืออาจารย์โหดในแง่ว่าแบบอาจารย์เก่งมากแต่ว่าไม่โหดเวลาที่แบบมาสอนเราเลยเพราะว่าคือที่ศิริราชเนี่ย
อ่า อ่า
โต๊ะกรอสแต่ละโต๊ะอะจะมีพี่ใช้ทุนที่เขาประจำอยู่
อืม
พี่ใช้ทุนหนึ่งคนเนี่ยอาจจะดูประมาณสัก3 ถึง 4โต๊ะกรอสแล้ว12โต๊ะกรอสเนี่ยจะมีอาจารย์ที่แบบเป็นอาจารย์ของภาควิชาคุมหนึ่งคน
อื ม
แล้วอาจารย์แต่ละคนก็คือแบบเก่งมากใจดีมาก
อ่าใจดีอืม
แล้วก็ช่วงแรกๆเวลาที่เราเรียนนะคะแน่นอนว่ามันต้องมีทำผิดพลาดบ้างเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกๆเนาะเราก็อาจจะจำไม่ได้ตอบผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจารย์อ่ะจะแบบจะไม่ทำให้เรา
อืม อืม
give up เลยอ่ะคือคอยให้กำลังใจตลอด
อื
แล้วก็คอยเล่นกับเราคอยทำให้เรารู้สึกไม่เครียดอะค่ะ
ม ก็คือแบบจากที่แบบคิดว่าอาจารย์น่าจะน่ากลัวแบบกลายเป็นน่ารักแบบกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอะ
อืม ใช่ กลายเป็นไอตัววิชาได้แหละที่แบบน่ากลัวเองเพราะแบบมันเยอะ
อ๋อ <laughs> คือสิ่งที่ยากก็คือ
<laughs> ใช
การเรีย่น
การจำอืม
เออการเรียนการจำโอเคงั้นก็สุดท้ายแล้วอยากให้แบบเฟมี่ลองฝากอะไรให้กับน้องๆที่แบบกำลังจะขึ้นมาผ่ากลอสหรือว่าน้องคนไหนที่แบบมีความฝันว่าเออฉันอยากเป็นหมอ
อืมคือเราอ่ะอย่างที่เราบอกว่าเราเป็นคนที่ขี้กลัวมากแต่ว่าพอเรามาเรียนหมอจริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าความกลัวตรงนั้นอ่ะมันหายไป
อืม อืม
เพราะว่าเอ่ม มันทำให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วอ่ะปลายทางของแบบทุกอย่างอ่ะ ก็คือความตายอ่ะมันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยแล้วพอเราอยู่กับอาจารย์ใหญ่ทุกวันอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันดูสงบมันดูแบบไม่ได้เหมือนที่เรากลัวไปก่อนเลย
อืมหืม อืมอืม อ
เพราะงั้นื
ม
เราคิดว่ามันคือการที่เราเข้ามารู้จักกับสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเข้าใจก็คือเรื่องความตายได้อย่างไวขึ้นในวัยของเราซึ่งแบบ
อืมหืม
18 ถึง20อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราเข้าใจแบบ ความเป็นหมอมากขึ้นเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วแบบร่างกายของเราอะอะไรเป็นยังไงซึ่งเรารู้สึกว่า
อ่า
มันคือการที่เราเข้าใจความเป็นมนุษย์ของเรามากยิ่งขึ้นมากๆอะ
อืมอืมเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม ใช
แบบ
่
ตามธรรมชาติอะเออ
ถูกแล้วก็แบบมันทำให้เราแบบเขาเรียกไง appreciate ตัวเองอะคือเรารู้สึกว่าร่างกายเราอะ
อืม
หัวใจก็อันเล็กๆสมองก็อันเล็กๆอะ
เออ
แต่ว่าแบบมันทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้และทุกอย่างมันทำงานแบบเป็นระบบระเบียบกันไปมากเลยอะเพราะงั้นบางทีมันทำให้เราแอบขอบคุณร่างกายตัวเองด้วยอืม
อืม อืมอืมอืม เออก็ ถือว่าเป็นก้าวแรกก่อนที่จะแบบขึ้นชั้นคลินิกจริงๆอืมก็วันนี้โหได้ความรู้แบบประสบการณ์แล้วก็แบบฟังเรื่องเล่าที่
ใช่ใช่ค่ะ <laughs>
อาจจะไม่เคยฟังจากที่ไหนเรื่องนอกวงในแน่นอนโอ้วันนี้ต้องขอบคุณเฟรมมี่มากที่แบบมาช่วยแชร์ประสบการณ์กับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณนะ
อืม อืม ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือรายการ SupsipSI นะคะ ถ้าเกิดว่าคนนอกอยากรู้อะไรอีกคนในพร้อมบอกคอมเมนต์ถามกันไว้ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ